เช้ามาก็รับแต่สิ่งดีๆเลยฮะนะมีคนเอา มาฝากฮะ อันนี้ก็เป็น น้ำผึ้งโซดามะนาวนะก็เพื่อสุขภาพนิดนึงฮะเพื่อบำรุงเสียงหน่อยนะบำรุง ร่างกายนิดนึงนะ ให้วิตามินซีแก่ร่างกายหน่อยนะเพื่อต่อสู้กับไวรัสนะฮะ อันนี้ก็น่าจะเป็น เค้กส้มนะ น่ารักน่ารักฮะ ก็ต้องขอบคุณฮะนะขอบคุณแฟนคลับขอบคุณคนที่ มีจิตใจดีๆฮะมาแบ่งปันให้น้าเล็กฮะ ก็นี่แหละ ก็ได้รับอยู่ประจำฮะนะ เล็กๆน้อยๆนะ แต่ว่าก็ถือว่าเป็นน้ำใจที่ยิ่งใหญ่